สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านพบกันอีกเช่นเคยนะคะในรายการสัตวแพทย์สนทนานะคะเราจะพบกันเป็นประจำทุกวันเสาร์เวลาประมาณ 9:05 น.ถึง 9:30 น.ทางสถานีวิทยุจุฬา chula Radio Plus นะคะซึ่งเป็นชื่อใหม่แล้วก็มีความแปลกใหม่ตั้งแต่เริ่มปีพุทธศักราช 2564 เป็นต้นมานะคะรายการสัตวแพทย์สนทนาของเรานะคะจัดเสนอโดยงานประชาสัมพันธ์คณะสัตวแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยซึ่งมีดิฉันอัจฉริยา ไศละสูตรและคณาจารย์จากคณะสัตวแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยที่จะมาร่วมกันให้ความรู้และเสนอเนื้อหาสาระที่น่าสนใจแก่ท่านผู้ฟังค่ะทางรายการของเรายินดีนะคะที่จะรับฟังนะคะข้อคิดเห็นหรือข้อเสนอแนะต่างๆจากท่านผู้ฟังนะคะติดต่อได้เลยนะคะที่งานประชาสัมพันธ์คณะสัตวแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยถนนอังรีดูนังปทุมวันกรุงเทพ 10300 ค่ะค่ะท่านผู้ฟังคะช่วงนี้นะคะก็เราก็เป็นเรื่องราวที่เป็นอาจจะบอกว่าเป็นรายการชุดพิเศษสุดของสัตวแพทย์สนทนานะคะเราจะพาท่านผู้ฟังไปท่องในเรื่องราวของนวัตกรรมนะคะของคณะสัตวแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยซึ่งถือว่าเป็นนวัตกรรมที่มีผลงานดีเด่นนะคะ ไม่ใช่ดีเด่นธรรมดานะคะดีเด่นแล้วก็ได้รับรางวัลนะคะในระดับนานาชาติด้วยนะคะซึ่งได้รับกันหลายรางวัลทีเดียวนะคะเพราะฉะนั้นในเดือนมีนาคมนี้ท่านผู้ฟังจะได้รับฟังเรื่องราวของนวัตกรรมนะคะทางสัตวแพทย์ซึ่งได้รับรางวัลจากการประกวดในเวทีต่างๆมากมายทีเดียวนะคะเชิญเลยค่ะนะคะเราจะพบกับสิ่งที่น่าสนใจกันอย่างต่อเนื่องสำหรับวันนี้นะคะรายการสัตวแพทย์สนทนานะคะขอเริ่มด้วยนวัตกรรมแรกนะคะซึ่งเป็น ชุดนวัตกรรมนะคะซึ่ง เราเรียกว่าเป็นชุดหุ่นจำลองสามมิติของเยื่อหุ้มสมองและโครงหลอดเลือดของสมองสุนัขนะคะชื่อก็น่าฟังแล้วนะคะแล้วก็เป็นนวัตกรรมที่ได้รับรางวัลในระดับนานาชาติด้วยเพราะฉะนั้นผู้ที่ทำให้ประสบความสำเร็จนี้นะคะอยู่เบื้องหลังการทำนวัตกรรมทั้งหมดขณะนี้ท่านอาจารย์ได้อยู่กับดิฉันแล้วค่ะในรายการสัตวแพทย์สนทนานะคะขอเรียนแนะนำให้ท่านผู้ฟังนะคะได้พบกับท่านวิทยากรในวันนี้เลยนะคะท่านวิทยากรซึ่งนั่งอยู่ข้างดิฉันนะคะคือท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์สัตวแพทย์หญิงภาวนา เชื้อศิรินะคะซึ่งท่านเป็นหัวหน้าโครงการและประจำอยู่ที่ขณะนี้ท่านอาจารย์อยู่ภาควิชากายวิภาคศาสตร์คณะสัตวแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยและท่านยังเป็นผู้ช่วยคณบดีฝ่ายประชาสัมพันธ์และเสริมสร้างภาพลักษณ์องค์กรของคณะสัตวแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีค่ะท่านอาจารย์ภาวนานะคะวันนี้อาจารย์ก็มาอยู่กับเราแล้วเดี๋ยวมาฟังดูนะคะว่านวัตกรรมของท่านอาจารย์จะยิ่งใหญ่แล้วก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจอย่างไรนะคะอีกท่านหนึ่งนะคะซึ่งนั่งอยู่ข้างๆท่านอาจารย์ภาวนา คุณจันทิมานะคะอินทรปัญญาค่ะสวัสดีค่ะคุณจันทิมานะคะคุณจันทิมาเป็นผู้ร่วมงานนะคะอยู่ในทีมแข็งขันมากและก็เป็นผู้หนึ่งนะคะที่ทำให้นวัตกรรมนี้ได้รับรางวัลด้วยค่ะเอาละค่ะท่านผู้ฟังคะเรามารับฟังเรื่องราวของนวัตกรรมกันเลยดีกว่านะคะว่านวัตกรรมนี้เป็นนวัตกรรมที่มีความโดดเด่นอย่างไรก่อนอื่นขอเรียนถามท่านอาจารย์ว่านวัตกรรมนี้เนี่ย ได้รับรางวัลอะไรมาคะอาจารย์คะจากงานไหนบ้างคะ
ค่ะ ค่ะ คือนวัตกรรมชิ้นนี้นะคะ ก็ได้รับรางวัลมาไม่นานนี้นะคะ ก็จะเป็น
ค่ะ
รางวัลระดับนานาชาติ เป็นการประกวดผ่านเวที Innova 2020 นะเมืองซาเกร็บ
ค่ะ
ประเทศสาธารณรัฐโครเอเชียค่ะ
โอ้โหค่ะ
คืออันนี้ก็ได้รับรางวัลมา 3 รางวัลนะคะอาจารย์ ก็จะมีรางวัลเหรียญทองนะคะ
ค่ะ
เป็น Gold Award แล้วก็เป็นรางวัลพิเศษ Special Award อีก 2 รางวัลนะคะ ก็เป็นสิ่งที่ได้รับจากกลุ่มของเครือในประเทศทางทวีปของยุโรปเป็นแบบของแคนาดานะคะ
อืมค่ะ
ที่ว่าให้รางวัลพิเศษมา
ค่ะ
แล้วก็ได้รับรางวัลจากผู้จัดงานโดยตรงด้วยอะค่ะของสาธารณรัฐ ประเทศของโครเอเชียค่ะ
โอ้แสดงว่าเป็นงานที่เรียกว่ามีความโดดเด่นมากเลยนะคะอาจารย์ขานี่ใช่ไหมคะรางวัล
ค่ะ ใช่ค่ะอาจารย์
อาจารย์โชว์ให้ดูหน่อยค่ะโอ้โหเหรียญรางวัลอย่างกับโอลิมปิกเลยนะคะอาจารย์ค่ะ
ค่ะ ค่ะ ก็ ที่ชอบที่สุดก็คือสายเขาอะค่ะ ก็จะเป็นสัญลักษณ์ของประเทศ
ค่ะ
ของตัวโครเอเชียเลยอะค่ะก็จะเป็นแบบตารางหมากรุกแดงขาว
อ๋อ อ๋อคือ
ค่ะ
แสดงว่าธงของเขาสีนี้เป็นแบบนี้ใช่ไหมคะโอ้ค่ะค่ะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ ก็เป็นประเทศที่แบบสวยงามอะค่ะอาจารย์ <laughs> คือเมื่อปีก่อนหน้านู้นก็ได้ไปประกวดครั้งหนึ่งปีนั้นได้ไปประกวดที่นั่นเลย
ค่ะ ค่ะ
เราก็ได้ไปดูเนี่ยแบบ
ปีนี้โควิดเลยไม่ได้ไป <laughs>
ใช่ค่ะคือการประกวดครั้งนี้ก็เป็นในรูปแบบของออนไลน์อะค่ะอาจารย์
ค่ะโอ้เยี่ยมมากเลยนะคะค่ะอันนี้ก็ถือเพราะฉะนั้นตอนนี้นี่นวัตกรรมนี้ก็อยู่ด้านหน้าของรายการแล้วนะคะอาจารย์
ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะอาจารย์ขารางวัลต่างๆเหล่านี้เนี่ยอยากขอเรียนถามท่านอาจารย์ว่า ทำไมถึงชนะใจกรรมการได้นะคะ
<laughs> ค่ะ
ตอนนี้คุณจันทิมานั่งยิ้มผู้อยู่เบื้องหลังนะคะที่ช่วยทำให้งานนี้ประสบความสำเร็จค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะก็จะเล่าในรูปแบบของรายการนี้ก่อนรายการนี้จะเป็นลักษณะของเรียกว่าเป็นงานที่ค่อนข้างขลังเพราะว่าจัดเป็นอันดับ2ของในกลุ่มทวีปทางยุโรปเป็นรายการประกวดจัดแสดงที่ค่อนข้างใหญ่แล้วก็มีการส่งผลงานเนี่ยค่อนข้างแบบ
ค่ะ ค่ะ
มากมายอะค่ะจากในกลุ่มของหลายๆประเทศเข้ามาในนี้นะคะแล้วก็รูปแบบครั้งนี้เนื่องจากเขามีการปรับเป็นรูปแบบของออนไลน์เพราะฉะนั้นเขาจะให้เราส่งผลงานเป็น
คือไม่ต้องไปนะคะ <chuckles> โควิดเลยไม่ต้องไป
Presentation <laughs> ค่ะค่ะก็จะเป็นรูปแบบของการอัดคลิปวิดีโอส่งเข้าไปอะค่ะ
ค่ะค่ะ ค่ะ
ค่ะแล้วก็จุดเด่นอย่างหนึ่งที่แสดงอยู่ในตัววิดีโอก็คือโมเดลเหล่านี้ที่อาจารย์เห็นนะคะ
อือฮึค่ะ อื
ก็จะเป็น
ม
ลักษณะของสื่อสามมิติเสมือนจริงเป็นหุ่นจำลองแบบหนึ่งนะคะที่เรา
ค่ะ
พูดง่ายเราปริ้นออกมาเราพิมพ์ออกมาแต่กว่าจะพิมพ์ออกมาได้เราสร้างจากโปรแกรมสามมิตินะคะทำให้สิ่งเหล่านี้เนี่ยสามารถที่จะ
โอ้โฮ
ใช้ในการที่เราจะใช้กับการเรียนการสอนได้นิสิตสามารถจับได้จับต้องได้มากขึ้นนะคะแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
โมเดลทั้ง4ชิ้นเนี่ยก็มีความแตกต่างกันออกไปนะคะอย่างชิ้นนี้เราแสดงก็คือจะเป็นลักษณะของกะโหลกศีรษะของสุนัขที่มีหลอดเลือดดำเป็นสีน้ำเงินเนี่ยค่ะ
อืมค่ะ ค่ะ
มุดลอดรูต่างๆให้เห็นชัดอะค่ะเพราะว่าเวลาที่
อื ม
นิสิตใช้เรียนจริงอะค่ะจากร่างอาจารย์ใหญ่เราจะไม่สามารถมองเป็นแบบนี้ได้ นะคะเนื่องจากว่าถ้าเกิดเราหยิ
เหมือนเราผ่าซีก
บสมองออกมาหลอดเลือดเหล่านี้ก็ชำรุดไปด้วยเยื่อหุ้มก็ขาด
ใช่ค่ะ อื มค่ะๆถือว่าเป็นสื่อการสอนที่ทำให้เหมือนเด็กเนี่ยคือนิสิตเนี่ยมองทะลุเลยนะคะอาจารย์
นะคะค่ะ อย่าง ค่ะใช่ค่ะอาจารย์แล้วมันสามารถดูได้รอบอะค่ะอาจารย์ว่า
ทะลุผ่านสมองลงไป ค่ะ ค่ะ
สิ่งเหล่านี้ออกจากไหนวิ่งไปไหนบ้างรวมถึงอย่างโมเดลชิ้นต่อไปอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์
ค่ะ ค่ะ
คืออย่างโมเดลชิ้นต่อไปก็จะมีทั้งหลอดเลือดแดงหลอดเลือดดำอะค่ะให้เห็นความสัมพันธ์มีทั้งหลอดเลือดสีแดงนะคะหลอดเลือดสีดำที่เราแสดงเป็นสีน้ำเงินเงี้ยค่ะเยื่อหุ้มสมองสีเทา นะคะส่วนของเนื้อสมองเราจะมองเห็นเป็นแบบสีครีม
ค่ะ
นะคะสีครีมออกชมพูเงี้ยค่ะเพื่อให้เห็นจุดต่างและมีความสัมพันธ์กันอย่างใกล้ชิดนะคะเนื่องจากโครงสร้างเหล่านี้ถ้าเรามองดูจริงๆในสภาพของอาจารย์ใหญ่จริงนะคะมันจะเล็กกว่านี้อีกแล้วนิสิตจะมองยากมาก
อืมค่ะ อ๋อแสดงว่าอาจารย์ขยายขึ้นนะคะ
อันนี้คือ ต้องการที่จะขยายขนาดขึ้นมาเพื่อให้เห็นโครงสร้างเหล่านี้ที่เราไม่สามารถมองเห็นได้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะคะให้เห็นชัดเจนมากขึ้นกว่าที่นิสิตดูแค่รูปภาพในตำรา
อื
นะคะเขาก็จะแบบมีความสนุกสนาน enjoy มากขึ้นนะคะ
ค่ะคุณจันทิมาเชิญเลยค่ะ
ค่ะ
จะได้โชว์เนาะอันนี้อีกส่วนหนึ่งใช่ไหมคะอาจารย์
ค่ะ ใช่ค่ะอันนี้ก็จะเป็นโมเดลชิ้นที่3อาจารย์ก็จะเห็นว่าตรงนี้ด้านนี้จะแสดงส่วนที่เป็นสมองนะคะมีร่องต่างๆนี่เหมือนจริงกับในสุนัข
ค่ะ ค่ะ
นะคะแล้วก็จะมีส่วนที่เป็นเยื่อหุ้มสมองสีเทานี่นะคะแล้วก็จะมีหลอดเลือดดำ โมเดลนี้จะดีตรงที่ว่าแสดงให้เห็นความสัมพันธ์เลยอะค่ะว่า สิ่งที่เป็นเยื่อหุ้มสมองแบ่งส่วนต่างๆของสมองออกจากกันแล้วก็มีหลอดเลือดต่างๆมาประสานสัมพันธ์กันก็จะเกิดความเข้าใจได้มากขึ้น
ค่ะ อ
ก็จะเห็นคืวามสำคัญว่าเยื่อหุ้มแต่ละอันมีความสำคัญนะมีหลอดเลือดวิ่งผ่านถ้าสิ่งเหล่านี้มีความเสียหายก็ส่งผลตามมาที่ตัวเนื้อสมองได้
ม ค่ะ ที่ตัวเนื้อสมองนะคะ
ค่ะ
โอ้โฮ อันนี้นี่ทำให้นิสิตเข้าใจง่ายขึ้นมากเลยนะคะ
ค่ะ ส่วนตัวนี้จะเป็นสมองโดยตรงเลยค่ะอาจารย์ก็จะมองให้เห็นเลยค่ะว่าหลอดเลือดต่างๆเนี่ยวิ่งเข้าไปในส่วนใดของสมองบ้าง
ค่ะ ค่ะ
ถ้าหลอดเลือดเส้นนั้นมีความเสียหายเนื้อสมองตรงปลายทางที่ไหนที่มีความเสียหายไปด้วย
อืม
ค่ะก็จะเกิดความเข้าใจก็เรียกว่านอกจากจะใช้ในวิชาของประสาทกายวิภาคศาสตร์แล้วอะค่ะอาจารย์เราสามารถที่จะโมเดลนี้ไปประยุกต์ใช้ทางคลินิกต่อไปได้ด้วยอะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ถือว่าเป็นงานที่อาจารย์สร้างสรรค์จากคอมพิวเตอร์นะคะ
ใช่ค่ะ
โดยใช้ 3D
ใช้ 3D ค่ะเป็นการออก้แบบโปรแกรมผ่านโปรแกรมสื่อ3มิติ
นะคะโอ ค่ะ ค่ะ
เราสร้างโมเดลผ่านทางนั้นนะคะ
ค่ะ
สอดใส่สิ่งที่สำคัญพวกนี้ค่ะเลือกใช้ตรงจุดโครงสร้างที่สำคัญแล้วเราก็ปริ้นออกมาแต่กว่าจะได้แบบนี้ก็ผ่านมาหลายขั้นตอนค่ะอาจารย์
อืม อืม <chuckles> คือก็คงต้องยอมรับนะคะอาจารย์ว่ากว่าจะได้อย่างนี้เนี่ยคงไม่ใช่ง่ายนะคะ
มีแตกบ้างหักบ้างอะไรเงี้ย ใช่ค่ะ ค่ะค่ะ
ต้องมีทีมงานที่มีความเข้มแข็งอย่างมากเลยนะคะทีนี้ก่อนที่จะมาลักษณะแบบนี้นะคะคือเป็นสมองที่มาจากการใช้ 3D Printing นะคะแล้วก็ใช้วิธีการที่ทำให้นิสิตได้มองเห็นเหมือนเป็นฉากฉากฉากเข้าไปเนี่ยนะคะอาจารย์มีแนวคิดเริ่มต้นเนี่ยมาจากอะไรก่อนคะ
เริ่มต้นเลยเนี่ยมาจากเสียงบ่นของนิสิตในห้องเรียนเลยค่ะอาจารย์เพราะว่าจากการที่เรียนในห้องเรียนแล้วก็แบบนิสิตก็จะบ่นว่าอาจารย์ที่อาจารย์พูดมามองไม่เห็นเลย
ค่ะ อ
นะคะแล้วก็อีกจุดก็คือในจุดที่พอเขาเห็นมันไม่เหลือความเชื่อมโยงตรงที่ว่าเพราะว่าเวลาที่เรียนจริงอะค่ะอาจารย์วิชานิวโรก็คือส่วนใหญ่เราโฟกัสที่ตัวเนื้อสมอง
ืม ค่ะ
อย่างหัวเรื่องที่หนูทำหุ่นจำลองขึ้นมาเนี่ยเป็นแค่ subset
ค่ะ
ของมันนะคะคราวนี้พอนิสิตโฟกัสที่ตัวเนื้อสมองนิสิตต้องแกะเนื้อสมองออกไปเรียน ซึ่งการเรียนแต่ละครั้งจะเกิดความชำรุดเสียหายจากการผ่าของนิสิตเอง
อ
พอืผ่าเข้าไปเรื่อยๆเนี่ยทำให้สิ่งเหล่านี้พอท้ายที่สุดของชั่วโมงหลังสุดเนี้ยค่ะนิสิตจะเอามาเชื่อมโยงกันไม่ได้อีกเลย
ม อ๋
คือ
คือสมองก็จะเละไปหมดแล้วนะคะ
เหมือนตัดไปจนหมดแล้ว ค่ะแล้วก็อีกอย่างคือสิ่งเหล่านี้ถ้าในสภาพความเป็นจริงทุกอย่างมันหลอมรวมกัน
อื ม อืมค่ะค่ะ
ค่ะ พอหยิบเยื่อหุ้มสมองออกหลอดเลือดก็ขาด
อืม <chuckles>
ค่ะทำให้ความเข้าใจตรงนี้มันก็จะยาก
เพราะว่ามันคงไม่แข็งแรงแบบนี้ใช่ไหมคะอาจารย์นะคะโอ้น่าสนใจมากเลยความจริงตรงนี้ถือว่าเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจมากนะคะท่านผู้ฟังโดยเฉพาะอย่างยิ่ง
ค่ะค่ะ ค่ะ
แรงบันดาลใจของผู้ค้นคิดเนี่ยคือท่านอาจารย์เนี่ยมาจากเสียงบ่นของลูกศิษย์นะ
<chuckles>
ที่อยากจะทำให้ลูกศิษย์เนี่ยเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็ต้องอาศัยอย่างเช่นตามปกติแล้วอย่างที่ทำงานกันอยู่นอกเหนือจากอาจารย์ใช้เรื่องของความรู้ทางกายวิภาคซึ่งเรามีอยู่แล้วเนี่ยในเรื่องของคอมพิวเตอร์ในเรื่องของเทคโนโลยีนี้ก็ไม่ใช่ง่ายใช่ไหมคะอาจารย์
ค่ะ ค่ะ ค่ะก็ต้องเรียนรู้ค่ะ
ตรงนี้คุณจันทิมา คงเป็นทีมที่หนักมากเลยต้องช่วยกันนะคะ
ค่ะค่ะ ค่ะ
อื
ก็ตรงนี้เวลาที่เราทำอะค่ะอาจารย์ก่อนที่จะได้ต้นแบบอันเนี้ยก็คือเราสืบเนื่องมาจากว่าเราต่อยอดจากตัว
ม
process ที่ทำเพราะว่าตอนแรกหนูมีขอรับทุนจากทางที่เป็นศูนย์นวัตกรรมการเรียนรู้จุฬาในการสร้างโปรแกรมสื่อสามมิติขึ้นมาก่อนแล้วพอสิ่งที่ได้สืบเนื่องต่อมาก็คือว่าถ้าเราสามารถที่จะทำสิ่งที่อยู่ในคอมพิวเตอร์เนี่ยออกมาเป็นหุ่นจำลองได้แล้วหยิบจับไปได้ด้วยพร้อมกับเรียนรู้ผ่านสื่อสามมิติได้นะมันคงจะดีตอนนั้นคือโจทย์ที่ตั้งใจขึ้นมา
ค่ะ ค่ะ
เสร็จแล้วด้วยความที่เราก็พยายามไปหาที่
ค่ะ
เหมือนกับมาต่อยอดสิ่งที่เราเข้าใจอย่างเงี้ยค่ะหนูก็ไปลองเริ่มต้นจากการไปดูพวกตามงานนิทรรศการต่างๆอะค่ะก็เริ่มไปปิ๊งไอเดียว่า
อ๋อ
มันน่าจะปริ้นได้เนาะ ก็เลยลองทดลองต่อมาค่ะอาจารย์แล้วจน ออกมาได้สำเร็จอะค่ะอาจารย์ก็ผ่านมาหลายขั้นตอนอยู่เพราะว่าตอนที่ทำเราก็ต้องเลือกวัสดุเรื่องอะไรในสิ่งที่มันจะต้องพร้อม
ค่ะ
ในการทำตรงนี้ค่ะ
อาจารย์คะขอเรียนถามว่าวัสดุนี้ทำด้วยอะไรคะอาจารย์
อันนี้จะเป็นเส้นใยพลาสติก ABS นะคะ
โอ
ซึ่ง้จริงๆแล้วพลาสติกนี้ตามพื้นฐานที่เกิดจากเครื่องปริ้นนะคะก็จะมี
ค่ะ ค่ะ
PLA ด้วยเป็น Polylactic Acid อีกแบบหนึ่งนะคะ
ค่ะ
ส่วนอันนี้ ABS ก็จะมีลักษณะอีกแบบหนึ่งอะค่ะซึ่งเหมาะสมกับในการที่อาจารย์เอามาเลือกใช้เป็น โมเดลอันนี้ค่ะ
อืมค่ะอันนี้นี่แสดงว่าตรงนี้นี่ถือว่าเราใช้สุนัขเนี่ยถือว่าเป็นโมเดลพื้นฐานเป็นรูปแบบพื้นฐานในการศึกษาทางด้านกายวิภาคศาสตร์ซึ่งในลักษณะตรงนี้เนี่ยอาจจะมีคนถามว่าถ้าในลักษณะของแมวเนี่ยเราประยุกต์ได้เหมือนกันไหมคะอาจารย์
ใช่ค่ะ ได้เหมือนกันค่ะอาจารย์คืออันนี้เรียกว่า สืบเนื่องจากที่นิสิตเราเรียนนะคะ
ค่ะ
นิสิตเราเรียนกายวิภาค ศาสตร์เนี่ยเราเน้นในสุนัขเป็นตัวพื้นฐานตัวแรกก่อนนะคะจากนั้นเนี่ยเราจะเรียนลักษณะของกายวิภาคเปรียบเทียบ
ค่ะ อืมค่ะ
ซึ่งกายวิภาคเปรียบเทียบก็จะมีส่วนที่ถัดมาจากในสุนัขก็คือจะมีแมว นะคะแล้วก็มีสัตว์ปศุสัตว์ใช่ค่ะสัตว์เลี้ยงเป็นเพื่อนชนิดอื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีสัตว์อื่นๆอีกนะคะ ค่ะ ค่ะ
เข้ามาซึ่งพวกนี้ส่วนใหญ่เราก็ใช้ความรู้พื้นฐานจากในสุนัขต่อยอดในสัตว์ชนิดอื่นนะคะอาจารย์
ค่ะอาจารย์ขาทราบว่าผลงานชิ้นนี้ท่านอาจารย์จดสิทธิบัตรแล้วด้วย <chuckles>
ค่ะ ค่ะค่ะก็ได้
ค่ะ
คือตอนนี้เรียกว่าเราส่งออกไปจากทางจุฬาเรียบร้อยหมดแล้วรอทางที่กรมทรัพย์สินทางปัญญาแห่งประเทศไทยประกาศค่ะอาจารย์
เยี่ยมมากเลยค่ะอาจารย์ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นตรงนี้นี่ก็คงเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะคะที่พิสูจน์นะคะว่าผลงานนี้เป็นผลงานที่เรียกว่าชิ้นแรกนะคะชิ้นแรกทาง นวัตกรรมของสัตวแพทย์ความจริงอาจจะบอกว่าชิ้นแรกในโลกได้ไหมคะอาจารย์ <laughs>
<laughs>
มีใครทำมาก่อนบ้างไหมคะ
คือเท่าที่ตอนนี้หนูสืบค้นนะคะโดยมากแล้วถ้าเกิดเป็นโมเดลในลักษณะของคนอันเนี้ยจะมี
ค่ะ
แต่ว่าในลักษณะที่มีหลอดเลือดความสัมพันธ์กับเยื่อหุ้มแล้วมีสมองแล้วอยู่ในกะโหลกแบบอย่างเงี้ยหนูยังไม่เจอ
ค่ะ อืม
<laughs> แต่หนูก็ยังไม่กล้าออกตัวว่าเราจะเป็นที่แรกของโลกหรือเปล่าเราด้วยความที่ประสบการณ์เราอาจจะยังอยู่ ตรงเนี้ยค่ะอาจารย์
ค่ะแต่อย่างน้อยๆเราน่าจะเป็นหนึ่งเดียวนะคะ
แต่ในประเทศไทยหนูว่าใช่ <laughs> ค่ะเพราะว่า
ค่ะ
เรียกว่ากว่าจะได้ก็ผ่านการค้นคว้ามาพอสมควรนะคะอาจารย์เพราะว่าเนื่องจากว่า ตอนแรกเลยถ้ามีขาย
ค่ะ
เราก็พร้อมซื้อนะอาจารย์ <laughs> แต่คราวนี้มันไม่มีเราก็เลยต้องทำขึ้นมาเองอะค่ะอาจารย์
<laughs> นะคะ อาจารย์คะกำลังจะเรียนถามอาจารย์เลยค่ะว่าถ้างานตรงนี้เนี่ยเราถือว่าเราคงตัวแล้วแล้วเรามีสิทธิบัตรเราสามารถที่จะเผยแพร่ ออกไป ใช้ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะค่ะ
อาจารย์มีแผนในเชิงพาณิชย์ไหมคะอาจารย์
แผนในเชิงพาณิชย์เนี่ยคือ พอหลังจากที่เราผ่านการจดอนุสิทธิบัตรมาเนี้ยค่ะอาจารย์แผนต่อไปก็คือได้คุยกับทางฝ่ายธุรกิจของทาง
ค่ะ
ทรัพย์สินปัญญาแห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเขาก็จะมีในส่วนที่เป็นฝ่ายธุรกิจนะคะที่เขาจะแนะนำว่า
ค่ะ ค่ะ
ในลักษณะตรงนี้นี่ก็คืออาจารย์ต้องการที่จะเสาะหาผู้ที่มามีความต้องการใช้สิทธิ์ หรือในลักษณะที่เอาความรู้สิ่งที่ได้ที่เป็นผลงานเนี้ย
ค่ะ
ไปผลิตและต่อยอดต่อค่ะอาจารย์
อื
อาจจะเป็นในลักษณะของส่วนที่เป็น
ม
ทางเอกชนก็ได้ค่ะที่มีศักยภาพในการผลิตพวกสื่อการสอน นะคะมาช่วยอาจารย์ผลิตสิ่งเหล่านี้ให้มันแบบ
ค่ะ
เรียกว่าเพียงพอกับความต้องการในท้องตลาดนะคะรวมถึงแบบอย่างน้อยก็ช่วยเด็กจุฬาให้มีกันทุกคน นะคะในการเรียนจะได้แบบ
จริงด้วยค่ะอาจารย์
มีความสุขมากขึ้นนะคะอาจารย์
คืออย่างน้อยๆเนี่ยถ้าเขามีคือเราก็หวังว่าถ้านิสิตมีอยู่ในมือเนี่ยจะได้ทบทวนแล้วก็เข้าใจเพราะว่านอกจากจะมองแล้วก็ยังได้จับต้องได้เห็นภาพที่เป็นภาพสามมิตินะคะซึ่งเราสามารถจะดูได้เลยว่าโครงเป็นอย่างไร
ค่ะ ใช่ค่ะ
โครงสร้างอันนี้เสมือนจริงทุกอย่าง
ค่ะ คืออันเนี้ยเป็นในรูปแบบที่ได้
ค่ะ
นำสิ่งเหล่านี้ค่ะไปให้นิสิตได้ใช้แล้วนะคะอาจารย์ใช้ทั้งในห้องปฏิบัติการเลยแล้วก็
ค่ะ
ตอนนี้ที่เพิ่งผ่านมาค่ะในตอนที่ ประสบปัญหาของโควิดนะคะ
ค่ะ
ค่ะ หนูก็ได้นำหุ่นจำลองเหล่านี้ค่ะสอนผ่านทางออนไลน์ได้ด้วย
อ
ผ่านโปรแกรมของสื่อืสามมิติแล้วก็เอาโมเดลเนี่ยเล่นไปด้วยได้ด้วยอะค่ะ
ม โอ้
ค่ะเด็กๆก็ให้ความสนใจเพราะว่าเขาก็ค่อนข้างที่จะสนุกก็จะให้เด็กนำสิ่งเหล่านี้ค่ะเป็นภาพนะคะแล้วก็ส่ง label มาเป็นการบ้านเงี้ยค่ะก็เราก็เห็นเด็กเขาก็ทำได้แสดงเขาก็
ความจริงแล้วจะบอกว่าเด็กชอบนะคะอาจารย์
มีความเข้าใจ
<chuckles>
ค่ะค่ะ
ของอะไรที่เป็นแบบประเภทเขาเรียกว่าเสมือนน่ะนะคะคือเป็นลักษณะใช้โปรแกรมคอมพิวเตอร์เพราะนี้
ค่ะ ค่ะเขาก็จะ capture ส่งมาให้อะค่ะอาจารย์ว่าเนี่ยเขาถ่ายรูปกับโมเดลได้ด้วย
คือคนรุ่นนี้ ค่ะ เออ
เล่นจากที่บ้านได้ค่ะ
โอ้อันนี้ก็เป็นเทคนิคนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คงต้องบอกว่าไม่ว่าเราจะ เราไม่มีโอกาสที่จะสอนแบบตัวต่อตัวนะคะแต่เราก็สามารถใช้สื่อการสอนใช้อะไรต่างๆเข้ามาช่วยทำให้เด็กสนุกเพราะว่าจริงๆแล้วเขาก็อาจจะเบื่อเหมือนกันนะคะนั่งอยู่หน้าคอมพิวเตอร์ตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะอาจารย์คะในลักษณะตรงนี้เนี่ยนะคะอาจารย์คิดว่าถ้าเรามีโอกาสที่จะเผยแพร่หรือว่าใช้ใน คณะสัตวแพทย์ต่างๆของประเทศไทยเนี่ยคิดว่าตรงนี้เนี่ยถ้ามีใครสนใจเนี่ยเรายินดีเผยแพร่ไหมคะอาจารย์
ยินดีค่ะใครที่สนใจก็ติดต่อมาได้นะคะเพียงบอกว่าตอนนี้มันด้วยจากสืบเนื่องจากผลงานเนี่ยได้รับการจดอนุสิทธิบัตรโดยจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดแบบสมมุติว่าสถาบันอื่นนะคะที่ว่าอยากได้โมเดลนี้ไปใช้หรืออะไรเงี้ยก็ติดต่อผ่านมาที่อาจารย์หรือว่าติดต่อผ่านไปที่ฝ่ายธุรกิจของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยได้อะค่ะ
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะเพราะฉะนั้นตรงนี้นะคะก็ขอเรียนฝากประชาสัมพันธ์ไว้ผ่านรายการด้วยได้เลยนะคะว่าถ้าคณะสัตวแพทยศาสตร์นะคะ
ค่ะ ค่ะ
มหาวิทยาลัยต่างๆสนใจนี่ก็ติดต่อมายังท่านอาจารย์ภาวนาได้เลยนะคะท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์สัตวแพทย์หญิงภาวนา เชื้อศิรินะคะภาควิชากายวิภาคศาสตร์คณะสัตวแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะอันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่คือกำลังคิดว่านอกเหนือจากจะทำแล้วเนี่ยเราไม่ได้เก็บเอาไว้บนหิ้งนะคะ
ค่ะ
เราต้องการสิ่งที่เราทำเนี่ยต่อยอดแล้วก็เอาไปช่วยในเรื่องการเรียนการสอนเพื่อให้ประโยชน์สูงสุด
ใช่ค่ะ
อาจารย์คะสำหรับใน โปรเจกต์นี้นะคะในเรื่องราวของสมอง นวัตกรรมของสมองสุนัขพร้อมกับหลอดเลือดต่างๆเหล่านี้เนี่ยอาจารย์นอกเหนือจากการที่เราทำในลักษณะนี้แล้วเด็กเห็นภาพแล้วอาจารย์คิดว่า อาจารย์อยากทำอะไรต่อยอดต่อไหมคะ
โอ้โฮยังมีอีกเยอะเลยค่ะในร่างกายข้องสัตว์เพราะว่าเวลาที่เราสอนกายวิภาคศาสตร์
โอ ค่ะ ได้เลยค่ะ
หนูค่อนข้างที่จะสอนทั้งร่างกายของเขาอยู่แล้วนะคะตรงอวัยวะที่เรียกว่ามีขนาดเล็กหายากหรือจัดเตรียมยากอะค่ะนั่นก็คือสิ่งที่เป็นแผนในการที่จะพัฒนาหุ่นจำลองสิ่งเหล่านี้ขึ้นมาเพื่อที่จะช่วยให้เด็กเนี่ยสามารถเรียนรู้ด้วยตนเองได้ด้วยอะค่ะค่ะก็ยังมีเป้าหมายที่จะทำต่อไปในส่วนต่างๆของร่างกายสัตว์นะคะ
ค่ะ แสดงว่าจะเราความจริงแล้วพอเราทำงานตรงนี้ได้แล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็นอวัยวะอะไรอย่างเช่นหัวใจ ไต นะคะทุกที่นะคะเราก็สามารถเอามาทำ
ใช่ค่ะ ถ้ามีความต้องการมาเราก็จะศึกษาแล้วพยายามเรียนรู้ว่าเราจะทำยังไงให้ออกมาแล้วตรงใจกับผู้ใช้งานมากที่สุดอะ
ค่ะ
ค่ะ
ท่านผู้ฟังคะถ้าหากว่าในลักษณะที่เป็นงานวิจัยร่วมหรือมีสิ่งใดก็ตามนะคะที่ท่านสนใจนะคะอยากจะติดต่อในเรื่องของนวัตกรรมนี้นะคะทางอยากขอเรียนถามท่านอาจารย์ภาวนาว่าจะติดต่อได้ยังไงบ้างคะอาจารย์คะ
ค่ะก็ติดต่อที่ตัวของอาจารย์เองโดยตรงเลยก็ได้นะคะหรือว่าติดต่อไปที่ฝ่ายพัฒนาธุรกิจสถาบันทรัพย์สินทางปัญญาแห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยด้วยเลยก็ได้ค่ะค่ะก็เป็น
ได้เลยค่ะ
CUIP นะคะเบอร์โทรศัพท์ 022184195 ต่อ 109 ค่ะติดต่อที่คุณจิรณัฐนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ชัดเจนนะคะท่านผู้ฟังเพราะฉะนั้นในสิ่งที่เรากำลังทำงานอยู่ตรงนี้เนี่ยนะคะเราเชื่อว่า คือเป็นแพลตฟอร์มหนึ่งนะคะที่สามารถพัฒนาสิ่งต่างๆได้อีกมากมายทีเดียวนะคะแล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งเลยค่ะว่าในเรื่องราวของการทำงานด้านนวัตกรรมเพื่อการเรียนการสอนเนี่ยนะคะจะมีงานต่างๆที่จะช่วยทำให้นิสิตนะคะแล้วก็นักศึกษาของไทยเนี่ยมีความรู้ความสามารถแล้วก็เข้าใจในบทเรียนมากยิ่งขึ้นนะคะค่ะสำหรับวันนี้นะคะรายการ สัตวแพทย์สนทนานะคะดิฉันเองก็ต้องรู้สึกประทับใจนะคะแล้วก็ชื่นชมในผลงานนะคะของท่านอาจารย์เป็นอย่างมากเลยนะคะก็ขอขอบพระคุณนะคะท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์สัตวแพทย์หญิงภาวนา เชื้อศิรินะคะจากภาควิชากายวิภาคศาสตร์คณะสัตวแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะและคุณจันทิมา อินทรปัญญานะคะจากภาควิชากายวิภาคศาสตร์คณะสัตวแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเช่นกันนะคะซึ่งเป็นทีมงานในการสรรสร้างนวัตกรรมนี้ค่ะขอบพระคุณท่านอาจารย์ค่ะ
ขอบคุณมากค่ะอาจารย์
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะรายการสัตวแพทย์สนทนานะคะและดิฉันอัจฉริยา ไศละสูตรคงจะต้องลาท่านผู้ฟังไปด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะคะพบกับรายการของเราได้ใหม่นะคะในวันเสาร์หน้าเวลาเดียวกันนี้ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ